อ่าสวัสดีครับทุกท่านโหวันนี้ขายรถ ใช้คำว่ารถดีหายากนะผม รถดีๆหายาก ราคาก็ดีนะครับผม คันนี้เป็น Chevrolet Optra สี่ประตูนะครับผม อ่า เป็นเกียร์ธรรมดานี่ที่บอกว่าหายาก แล้วก็สีแดงแบบนี้หายากนะผม ราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นนะครับผม ถูกมากนะผม เอกสารครบพร้อมโอน แอร์หนาวช่วงล่างดี เครื่องดี เกียร์ดีหมดทุกอย่างนะครับผม ไฟหน้าเนี่ยผมไฟหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับผม ไม่ขัดนะครับผม เปลี่ยนเลยนะครับผม อ่า อย่างใสกลางคืนนี่เงาแวบนะครับผม ไฟ แล้วก็สีสันยังอยู่เงางามอยู่ครับผม อาจจะมีร่องรอยขูดขีดแบบหินเหินเนี่ยมันเรื่องปกตินะครับผม มีบ้างแต่ว่าชนหนักไม่มีครับคันนี้รับประกันนะครับผม อ่า ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สีสวยรอบคัน ผมให้ดูรอบคันก่อนนะครับผม ผมก็จะถ่ายคลิปอัปเดตไปเรื่อยนะครับผม จนกว่ามันจะขายไปแล้วนะครับผม อืม นะครับ อ่ะ อันนี้นะครับผมรอบคัน ภายนอกว่าสวยแล้วภายในนี่สวยกว่าอีกนะครับเนี่ย อ่ะ ดูนะครับทุกท่าน แผงประตูรับประกันว่าสวยทุกบาน กระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับผม กระจกขึ้นลงไฟฟ้าใช้ได้หมด คอนโซลไม่มีแตกหักพวงมาลัยแต่เติดังครบ แอร์หนาว เครื่องเกียร์ดีเข้าดีไม่มีหลุด อ่า มีอะไรอีกวะ นี่ครับผม สวิตช์แก๊สนะครับผม สตาร์ทด้วยน้ำมันแล้ววิ่งด้วยแก๊ส ถ้าแก๊สหมดตัดเป็นน้ำมันอัตโนมัติ ใช้งานได้ทั้งสองระบบอย่างดีนะครับผม ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน โอ้โห ยอดนะผมว่าถูกมากนะผม เนี่ยดูดิ ภายในไม่มีแตกหัก มีกุญแจรีโมทให้สองดอกนะครับผม ห้าหมื่นเก้าพัน บาท บางคนประเภทแบบว่า บอกว่าเฮ้ย โอ้ สี่หมื่นก็มีครับรุ่นนี้ มีครับ ผมกล้าพูดเลยว่ามีแต่สภาพมันเท่านี้หรือเปล่า รถมือสองราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะผม สี่หมื่นแต่เน่าทำอีกเยอะนี่คือ มัน มัน มันก็ไม่คุ้มแล้ว <laughs> ซ่อมไปซ่อมมา เจ็ดแปดหมื่นนะผม แต่คันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท รับประกันว่าเอาไปใช้ได้เลยนะผม อืม ถ้าคุณไม่ไปประสานงานกับรถด้วยกัน <laughs> ขับปกติใช้งานได้แน่นอนครับ ผมขับร้อยร้อยกว่า สบายๆนะครับสำหรับคันนี้ ก็มีเท่านี้ครับทุกท่าน อัปเดตให้ดูว่าใครสนใจนะผม รถยนต์ดีๆ พร้อมใช้หนึ่งคันนะครับผม อ่า เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์หนาวนะครับผม ก็ต้องคันนี้เลยครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผม ใครสนใจก็โทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้นะครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับผม คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับท่าน เอารถไปเที่ยวปีใหม่กันได้นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ